สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องดูดวงพยากรศาสตร์ วันนี้จะทำนายคนเกิดปีจอ เชิญรับฟังได้เลยครับ คนเกิดปีจอ เป็นผีเสื้อผู้หญิง ธาตุดิน มิ่งขวัญสิงห์อยู่ที่ต้นสำโรง และต้นบัวหลวง สิทธิกัลยะ พระโหราจารย์ เล่าเรียนและจำสืบต่อกันมาว่า ชายหญิงใดเกิดปีจอ ธาตุดินชันษาเป็นผีเสื้อผู้หญิง มิ่งขวัญสถิตอยู่ที่ต้นสำโรงและกอบัวหลวง ลักษณะการทำนาย ท่านผู้เกิดปีจอสิริสิงห์อยู่เข่าขวาของพรหม พุธเป็นปากท่านว่าเจรจาพาทีเป็นผู้ใหญ่น่านับถือ รักษาวาจาสิทธิ์ ยึดมั่นหลักศีลธรรม พูดคำใดเป็นคำนั้น เป็นที่รักของคนทั่วไป มีคนเกรงใจในคำพูดมาก เป็นนักบวชจะได้เป็นสมภารเจ้าวัด เป็นนักประชาสัมพันธ์จะมีชื่อเสียง สุขเป็นใจท่านว่า มีจิตใจกล้าหาญชาญชัย มีความคิดรอบคอบสุขุม ชอบอาสาเจ้านายทำงานสิ่งใดๆ เพราะมีจิตใจเป็นสมาธิ มีอารมณ์ลึกซึ้ง เก็บความรู้สึกทางเพศได้ดีมาก จันทร์เป็นที่นั่ง ท่านว่า มักมีจิตใจกังวลเรื่องที่อยู่อาศัย ที่ทำมาหากิน เป็นชายมักมีเมียหลายคน เป็นหญิงมักอาภัพผัวหาเลี้ยงตัวลำบาก พฤหัสกับเสาร์เป็นมือ ท่านว่ามีเชิงฉลาดในการงาน ที่ใช้ฝีมือถนัดในการช่างศิลปวิทยาต่างๆ เล่าเรียนได้ดีมาก หากศึกษาทางแพทย์ วิศวกรรม วิทยาศาสตร์ หรือทางช่างยนต์กลไก จะก้าวหน้าไปไกลมากเป็นชายมักเป็นนักปกครอง แพทย์ครูอาจารย์เป็นหญิง มักเป็นนักสังคมสงเคราะห์พยาบาล นักประชาสัมพันธ์ อาทิตย์กับอังคารเป็นเท้า ท่านว่ามักชอบเดินทาง มีที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่งแน่นอน จะลำบากกังวลเกี่ยวกับครอบครัวที่อยู่อาศัย อาสาเจ้านายหรือสละตนเพื่อส่วนรวมดีมาก ท่านผู้เกิดปีจอ ถ้าเกิดเวลากลางวันมิสู้ดี จะลำบากในวัยเด็ก แต่วัยใหญ่ใกล้ชราจะสุขกายสบายใจมาก หากเกิดในเวลากลางคืนท่านว่าจะมีเกียรติยศชื่อเสียงในหน้าที่การงานทั้งส่วนรวมและส่วนตัว ต่อไปนะครับ ท่านผู้เกิดปีจอในเดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ได้แก่ สุนัขพญาเลี้ยง ธาตุดินสุก ท่านว่าผู้นั้นเมื่อน้อยมักตกยากลำบากกาย และทุกข์ใจ เมื่อใหญ่จะมียศมีอำนาจวาสนา ทำราชการอาสาเจ้านายดี จะได้เป็นใหญ่มีคนยำเกรง ทำสวนไร่นาหรือค้าขายพอปานกลาง ท่านผู้เกิดปีจอเดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 ได้แก่ หมาคนเลี้ยงไว้ใช้ ธาตุดิน ดำ ท่านว่าเมื่อน้อยจะพลัดพรากจากพ่อแม่อาภัพที่อยู่ หรือมักจะเป็นคนจนยากไร้ แต่เมื่อเติบใหญ่วัยสูง จะมียศถาบรรดาศักดิ์ จะมีเกียรติยศปรากฏไปทั่วต่างแดน คิดทำการงานใดๆก็สำเร็จทุกประการ ท่านเกิดปีจอเดือน 11 เดือน 12 เดือน 1 ได้แก่ สุนัขจิ้งจอก ธาตุดินดี ท่านว่ามักเป็นคนใจกล้าหาญ เป็นชายมักจะเป็นคนกล้าหาญชาญชัย ใจทหารแต่อาภัพ เป็นหญิงจะก้าวหน้าทำอะไรเจริญรุ่งเรืองทุกประการ ทำสวนไร่นาหรือค้าขายจะร่ำรวยมีทรัพย์มาก ท่านผู้เกิดปีจอเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 ได้แก่ สุนัขกลางตลาด ธาตุดินจอมปลวก ท่านว่าจะเป็นคนมีสติปัญญาเป็นที่พึ่งของคนทั่วไป ทำราชการงานหลวงจะได้เป็นใหญ่โต มีข้าทาสบริวารมาก ทำสวนไร่นาหรือทำการค้าขายจะได้ผล มีกำไร มีทรัพย์สินเงินทองของมีค่า ต่อไปนะครับ ท่านผู้เกิดปีจอในวันต่างๆนะครับ ท่านผู้เกิดปีจอวันอาทิตย์ วันเสาร์ หรือเกิดในเดือน 5 เดือน 11 ได้แก่ ผีเสื้อผู้หญิงขี่สุนัข ท่านว่าผู้นั้นมักมีใจคอโหดร้าย ชั่วช้าสามานเอาแต่ใจตนเอง มักตกระกำลำบากด้วยคู่ครอง ทำราชการมิสู้ก้าวหน้าหรือทำสวนไร่นา ค้าขายพอประมาณ ไม่ถึงกับยากจนแค้นข้นแค้น ท่านผู้เกิดปีจอในวันจันทร์ หรือเดือน 6 เดือน 12 ได้แก่พญานั่งแท่นมีคนนั่งพัด ท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาทำราชการงานหลวง จะได้เป็นหัวหน้าคนทั่วไป ทำสวนไร่นาดีจะมีผลกำไรเลี้ยงตัวสบายมาก ทำการค้าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองมีกำไรทรัพย์ นับอนันต์มีข้าทาสใช้สอยสุขสบาย ท่านผู้เกิดปีจอ ในวันอังคาร หรือเกิดเดือน 7 เดือน 1 ได้แก่ เทวดานั่งบัลลังก์ ท่านว่าผู้นั้น ใจบุญกุศลดีจะมีความสุขสบายไม่เดือดร้อน ทำราชการดีก้าวหน้ารวดเร็ว ทำสวนไร่นาหรือค้าขายจะได้กำไรมีทรัพย์มาก ท่านผู้เกิดปีจอ ในวันพุธ หรือเดือน 8 เดือน 2 ได้แก่พญาขี่ช้าง ท่านว่าผู้นั้นมักเหนื่อยกายแต่สบายใจ มีผู้ใหญ่รักใคร่อุปถัมภ์ค้ำชู จะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่ง มีเกียรติยศปรากฏไปทั่วต่างเมือง มักได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ ย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยครั้ง ทำสวนไร่นาหรือค้าขายไม่สู้ดี ท่านผู้เกิดปีจอ ในวันพฤหัส หรือเดือน 9 เดือน 3 ได้แก่พญาขี่ม้า ท่านว่าผู้นั้นชอบเดินทางแสวงหาโชค เป็นนักบวชจะมีชื่อเสียง มีศีลธรรมน่าเคารพนับถือ ทำราชการจะมียศแต่มักโยกย้ายบ่อยครั้ง ทำการค้าขายเดินทาง จะมีโชคลาภ ทำสวนไร่นามิสู้ดี ท่านผู้เกิดปีจอในวันศุกร์ หรือเดือน 10 เดือน 4 ได้แก่ เทวดาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้น มักมีใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว เอาแต่ใจตัวเองเป็นใหญ่ทำราชการมิสู้ดี ทำการค้าขายธุรกิจติดต่อจะดีมีกำไรซื้อง่ายขายคล่อง ทำสวนไร่นาไม่สู้ดี มีผลผลิตได้มาพอปานกลาง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทำนาย คนเกิดปีจอในเดือนต่างๆ และในวันต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วก็อยู่ในดุลพินิจของทุกท่านนะครับ พิจารณากันนะครับ วันนี้ก็สวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ